มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีก็จัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่แล้วก็ให้โอวาทนักศึกษาประจำปี 2568 ค่ะ เรียกว่านี่ที่หอประชุมวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีจัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ประจำปี 2568 เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจรับทราบข้อมูลในระบบการจัดการศึกษารวมถึงการปรับตัวของนักศึกษาให้สามารถศึกษาเล่าเรียนได้อย่างมีความสุขโดยมีดร.พลกิจแสงอาวุธรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาเป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมด้วยพลโทอนุสรณ์โออุไรแม่ทัพน้อยที่ซีรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคซีคณบดีคณะครูอาจารย์และนักศึกษาเข้าร่วมค่ะ
ครับผมท่านดร.พลกฤษแสงอาวุธนะครับก็บอกว่าปีนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีนะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีได้รับความไว้วางใจจากนักเรียนผู้ปกครองให้เป็นสถานศึกษาเรียนรู้นะครับปีนี้นี่มหาวิทยาลัยมีการเปิดรับสมัครกันจำนวน6คณะมีนักศึกษาเข้ามาทั้งหมด 3,795 คนโดยมหาวิทยาลัยกำมุ่งเน้นการผลักดันการศึกษาหลายรูปแบบในด้านวิชาการนะครับแต่สำคัญคือการสร้างบัณฑิตไปสู่การเป็นวิศวกรสังคมท้องถิ่นตามวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยให้เป็นมหาวิทยาลัยแห่งการเรียนรู้ประสานองค์ความรู้สู่การสร้างนวัตกรรมเพื่อพัฒนาชุมชนท้องถิ่นอย่างยั่งยืนนะครับ ภายในกิจกรรมนะครับมีการมอบเกียรติบัตรให้กับศิษย์เก่าของมรส.นะ2คนนักศึกษาเทวามีผลการเรียนดีเด่น4คนและก็นักศึกษาแกนนำจิตอาสาดีเด่น5คนนอกจากนี้การมอบทุนการศึกษาจากเครือข่ายพันธมิตรภาคเอกชนจำนวน 99,000 บาทให้กับนักศึกษาเพื่อนำไปใช้ต่อยอดในการเรียนรู้ต่อไปนะครับ
ค่ะนอกจากนี้พลโทอนุสรณ์โออุไรแม่ทัพน้อยที่ซีรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคซีก็ได้รวมมอบประกาศนียบัตรและรางวัลการประกวดเรียงความตามโครงการการสื่อสารเรื่องราวของสถาบันพระมหากษัตริย์โดยความจริงและความรักที่แสดงออกให้เห็นถึงการเคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ก่อนที่จะกล่าวให้โอวาทแก่น้องนักศึกษาให้เป็นนักศึกษาที่เป็นคนดีคนเก่งของสังคมต่อไปค่ะ